โอเคสวัสดีครับ ไม่ได้อัดคลิปภายในคลินิกมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับคลิป2คลิปที่ผมลง ไปก่อนหน้านี้จะเป็นคลิป ขับไปคุยไปนะครับ คลิปนี้ ตอนนี้ผมกำลังอัดวิดีโอนี้ตอนประมาณสัก 20.00 น.นะครับ เวลา 2 ทุ่มตอนนี้ที่คลินิกผมไม่มีคนไข้นะครับ เหตุเพราะว่า วันนี้ฝนตกหนักมากๆนะครับตกตั้งแต่ตอน ทุ่ม น่าจะทุ่มครึ่ง ผมตรวจคนไข้นะฮะไป ก็ประมาณนึงก่อนที่ฝนจะตกนะครับก็มีคนไข้ให้ตรวจ ก็ตรวจเสร็จไปตอนทุ่มเศษๆนะฮะหลังจากนั้นฝนก็ตกมาหนักตอนนี้2 ทุ่ม ก็ไม่มีคนไม่มีฝนนะครับฝนก็ยังตกไปปล่อยๆแต่ว่าไม่ได้แรงอะไรนะครับ ฝนตกผมว่ามันก็เป็นอุปสรรค หนึ่งนะครับของคนที่ทำกิจการต่างๆทำธุรกิจทำร้านขายของอะไรต่างๆที่ไม่ได้มี พวกหลังคาหรือว่า อยู่ในร่มนะครับก็จะเป็นปัญหาหน่อยอย่างคนขายของตามตลาดนัดตลาดคลองถมพวกนี้ ถ้าไม่มีหลังคานะครับมันก็จะมีปัญหาว่าถ้าเกิดเข้าหน้าฝนแบบเต็มที่แบบนี้ นะครับฝนมันก็ทำให้ไม่สามารถทำ อะไรได้เลยนะครับบางคนบางร้านก็ต้องเก็บร้านกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมา อัปเดตเหมือนเดิมนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างในคลินิกนะครับอย่างแรกเลยก็คือผมเปลี่ยนในโซนของเก้าอี้ซักประวัติเก้าอี้นั่งรอ ตรวจตรงนี้นะครับจากเดิม นะครับที่ผมเอาไว้ชิดกับตัวหน้าต่าง นะครับผมก็ เลยเอาเตียงนะครับกลับมาชิดหน้าต่างเหมือนเดิมคลิปก่อนผมให้เหตุผลว่าเวลาคนมาซื้อยาอะไรพวกนี้ผมสามารถที่จะเปิดหน้าต่างแบบ ออกไปขายหรือว่ายื่นยายื่นอะไรให้ตรงนี้นะครับง่ายๆแต่ ผมดูแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายต้องเปิดบริเวณโซนนี้นะครับเพราะว่าเราเปิดแอร์อยู่แล้วเราไม่ได้เปิดหน้าต่าง คนที่เขาจะมาซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ เดินเข้าประตูมาปกตินะครับ เหตุผล หลักๆที่ผมเอาเจ้าเตียง คนไข้เตียงตรวจตัวนี้นะครับมา ที่ ผนังด้านนี้นะครับด้วยเหตุผลว่า ผมยังไม่มีเวลาติดตัวสติกเกอร์กระจกส่วนนี้นะครับที่เป็น โซน อีกโซนหนึ่ง นะครับผมยังไม่ได้มีเวลาติดทำให้เวลาอย่างที่บอกในคลิปแรกๆนะครับเวลาคนไข้นั่งคนนั่งรอตรงเก้าอี้ตรงโน้นเนี่ยเวลามองเข้ามาถ้าเราเอาเตียงไว้ ในจุดนี้นะครับเขาก็จะมองเห็นว่า เราทำอะไรกันกับคนไข้อยู่ข้างในหรือว่าเราคุยอะไรกันเราตรวจอะไรเขานะครับ คนไข้ก็ไม่อยากให้เปิดเผยนะครับก็ถูกต้องแล้วแหละนะครับผมก็เลยเอาตัว เตียง มาวางไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า ผมนั่งอยู่ตรง เก้าอี้ด้านนอกนะครับ นั่งอยู่เก้าอี้สุดเลยเก้าอี้ตัวแรกนะครับตรงนี้ ที่อยู่หน้าทีวีแล้วก็มองเข้าไปด้านใน นะครับจะเห็นว่า จุดของ สายตาจุดอับของสายตานี่คือจะมองไม่เห็นเตียงตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าแก้ไขปัญหา ในเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีเวลาติด สติกเกอร์ ตัวกระจกโซนนี้นะครับก็เอาแบบนี้แหละนะฮะแล้วก็ในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับก็คือในส่วนของ ตู้เย็นนะครับตู้เย็นสีออกเทาๆตัวนี้ นะครับ ตู้เย็นตัวนี้ผมได้มาจาก Home Pro นะครับเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นยี่ห้อ TCL นะครับ เขา ลดราคา <laughs> ย้ำว่าลดราคานะครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 4,600 บาทนะครับจะเป็นตู้เย็น2ชั้นชั้นบนก็จะเป็นช่องฟิช นะครับโซนนี้ก็คงไม่ได้ใช้อะไรอาจจะแค่ น้ำนะครับก็แข็งดีนะครับกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็จะแช่ยาที่มันต้องใส่ตู้เย็นก็คงไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่อุณหภูมิมันเย็นจัดนะครับน่าจะติดลบ ไม่แน่ใจว่าลบเท่าไหร่แต่คงใช้งานอะไรไม่ได้นะครับเพราะเราไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าไม่ได้ใช้วัคซีนโปลิโอนะครับช่องฟิตก็เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ว่าที่ผมชอบในตัวนี้นะครับโอ้โห นะครับเดี๋ยวขออนุญาต พอดียา อะไรหลายๆอย่างมันร่วงนะครับ ที่ผมชอบนะครับจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมเอา ตัวยานะครับที่จำเป็น ต้อง เก็บในที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่า30องศานะครับก็เอามาใส่ตู้เย็นแล้วก็ปรับตรง ช่อง นะครับปรับตรงช่องปรับความเย็นนะครับให้มันมีอุณหภูมิสูงนะครับทำให้เวลาเราสัมผัสกับขวดยาหรือว่าเราเอายาที่เป็นยาน้ำนะครับเข้าไปในตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้เย็นจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาในเรื่องอุณหภูมิภายในห้องนี้ที่มัน มีปัญหานะครับ แล้วก็อย่างอื่นที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คงไม่ได้มีอะไรมีตู้ยานะครับยังคงวางอยู่ ตรงใกล้เคียงจุดเดิมนะครับป้ายช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะครับตรงโซนโน้นก็ยังไม่ได้แกะมาติดใหม่นะครับ อย่างอื่น ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ พื้นที่การใช้งานนะครับตั้งแต่ที่ผมปรับ รูปแบบใหม่เดี๋ยวขออนุญาตปิด ประตูก่อนนะครับเพราะว่าแมงจะเข้ามาแล้วขี้เกียจ ดูดฝุ่น นะครับพื้นที่การใช้งานนะครับก็คือ จากการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับทำให้มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเวลาคนไข้เดินเข้ามานะครับสมมติว่าผมเป็นคนไข้เดินมาณจุดนี้นะครับการเข้าออกการไปขึ้นบนเตียง นะครับมันจะโฟล์มากกว่าแบบเดิมเวลาเดินเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะเจอ โต๊ะของผมที่เป็นโต๊ะซักประวัติตรงจุดนี้นะครับแล้วเวลาจะเดินไปขึ้นเตียงนะครับก็จะต้องเดินอ้อมไปนะครับแต่ว่าพอ มาจัดในรูปแบบนี้นะครับแต่เดิมที่ผมทำใหม่ๆตอนลงของใหม่ผมก็จัดแบบนี้นะแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรยังไงนะครับก็ตามไปดูในคลิปแรกๆเอานะครับ พอคนไข้เดินเข้ามาใช่ไหมครับเดินตรงเข้ามา ก็มานั่งเก้าอี้2ตัวนี้แหละนะครับนั่งลงนะฮะแล้วก็ ตรวจร่างกายนะครับวัดความดันนะครับวัดไข้หรือว่าจะตรวจร่างกายอย่างอื่นก็คุยกับคนไข้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วคนไข้ก็เดิน นะฮะมา นั่งบนเตียงเพื่อจะตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่ามันค่อนข้างโฟล์กว่าเดิมเยอะ นะครับของอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยผมก็ขนออกนะครับไม่จำเป็นต้องเอามาเก็บไว้ให้มันดูรกหรือว่าดู เทอะทะนะฮะ โอเคนะครับที่เปลี่ยนแปลงก็คงมีเท่านี้ ในส่วนที่ยังเป็นปัญหาของผมอยู่ก็คือในเรื่องของค่าไฟตอนนี้ยังไม่ได้บิลค่าไฟ ก็ถามไปยังไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของหนองพอกนะครับ ก็ได้คำตอบว่า มันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวกำลังดำเนินการแก้ไขยังไม่มีบิลเรียกเก็บไฟค่าไฟมานะครับแต่คงแก้ไขปัญหาเสร็จเดี๋ยวเขา คงมีบิลมานะฮะ ก็ต้องติดตามต่อไปผมกลัวอย่างเดียวว่ามันจะไปรวบยอดทีเดียวก็คือไปรวบค่าไฟ3 เดือนบ้าง4 เดือนบ้างรวมๆกันเป็นบิลเดียวในนี้นะครับผมว่ามันจะค่อนข้างที่จะราคา เอาเรื่องอยู่นะครับ โอเค อย่างอื่น นะครับที่เพิ่มเติมที่เล่าในคลิป ขับไปเล่าไปก็คือส่วนของเก้าอี้ ตรงเก้าอี้รอตรวจตรงสีขาวนี้ครับก็คือเพิ่มเข้ามา มี กันสาด ที่เป็นโพลีคาร์บอเนต แผ่นใสตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับก็กันได้ประมาณนึง นะครับเอา บัตรคิววางไว้ตรงนี้มันก็ ไม่เปียกฝนนะครับนอกจากวันไหนที่ ฝน ค่อนข้างสาดแรงๆหน่อยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นะครับก็ คงไม่มีเอาอีกอย่างนึงนะฮะผมเอาพัดลมตัว สีดำเดิมที่มันอยู่ตรงมุมนี้นะครับออกไปก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นอุปสรรคในการเดินจากประตูหน้าแล้วก็ผ่านมาตรงนี้นะครับตัวพัดลมมันมี ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับถึงมันจะพัดเย็นขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ว่า มันเทอะทะมันอ้วน มันใหญ่เกินไปผมก็เอาออก นะครับก็เลยเอาตัวสีขาว มาวางไว้จุดตรงที่เป็นสีดำเดิมนะครับส่วนด้านใน ในช่วงนี้มัน ฝนตกนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาพัดลมไม่ได้เปิดพัดลมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพอเปิดแอร์เนี่ยมันก็เย็นแบบทั่วถึง นะฮะไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมอีกตัวหนึ่ง นะครับ อย่างอื่นนะครับก็คงเป็นในเรื่องของ <coughs> ป้ายต่างๆที่ยังไม่ครบยังไม่ถูกต้องตามระเบียบของการเปิดคลินิกนะครับเพราะว่าในส่วนตรงป้าย ติดวันเวลาเปิดปิดไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือป้ายตรงส่วนด้านหน้านะครับที่ผมทำมานี่ยังไม่ได้มีป้ายบอกเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ อื่นๆก็ คงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตัว เนี่ยถังดับเพลิงก็ยังคงตั้งอยู่กับพื้นยังไม่ได้มี อะไรมาตั้งมันขึ้นมาหรือว่ายกมันมาแขวนกับผนังนะครับด้วยความกังวลว่าผนังจะพาพัง ก็คงไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค สำหรับการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่มุมจะเห็นได้ว่า มันค่อนข้างโฟลว์มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ด้านนอกมาด้านในนะครับ การลื่นไหลการเข้าออกจะสะดวกกว่าเดิมนะครับ อย่างอื่นคง ไม่มีอะไรแล้วนะครับในการอัปเดตก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟด้านนอกผมซื้อไฟที่เป็น ไฟล่อแมลงมานะครับเผื่อมันจะเอาแมลงไอ้พวกนี้ไปบ้าง นะครับ เนี่ย เผื่อมันจะเอาพวกแมลงพวกแมงเม่าพวกแมงปอพวกนี้ไปข้างนอกบ้างนะครับเพราะผม ไม่ไหวเหมือนกันเวลาทำความสะอาดนะครับโอเคครับคลิปนี้ คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมคุยกันได้นะครับจะแอสไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับปรึกษากันได้ครับได้เปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรนะครับผมก็ เป็น คนที่ทำมาก่อนเฉยๆนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านใดที่อยากจะเปิดคลินิกก็คุยกันได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับ